สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมนาย c-gru ที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม computer มาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้จะพาไปที่โปรแกรม Google SketchUp Pro โดยครั้งนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องมือ Divide Tool ก็คือเครื่องมือตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่อยู่ในกลุ่ม ปลั๊กอิน หนึ่งพันเอ็ด bit Pro โดยเจ้าเครื่องมือ Divide Tool นะครับ ถ้าเข้าไปที่เมนู Plugin หนึ่งพันเอ็ด bit Pro แล้วก็ Manage Toolbar จะเห็นว่าชื่อของเครื่องมือจะเป็น Divide Along Edge ตัวนี้ แต่ถ้าคลิกเข้าไปดูที่เครื่องมือของมัน จะเห็นว่าในส่วนของแท็บ Title Bar เนี่ย มันจะมีชื่อเป็น Divide Edge และในส่วนนี้นะฮะจะมีชื่อเป็น Divide Select Edge ซึ่งผมจะขอเรียกมันสั้นๆว่า Divide Edge นะฮะ เจ้าเครื่องมือ Divide Edge เนี่ยเอาไว้ใช้แบ่งเส้นออกเป็นส่วนๆ ซึ่งในลักษณะการทำงานจริงๆของมัน ต้องขอบอกว่ามันไม่ได้แบ่งเส้นออกเป็นส่วนๆนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะสร้างจุดมาร์กแบ่งระยะของเส้นออกเป็นส่วนๆ ตามความยาวของเส้นนั้นๆ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการสร้างในส่วนของเส้นที่มีความยาวสัก สอง เมตรนะฮะ และผมจะทำการแบ่งเส้นออกเป็นส่วนๆ โดยใช้คำสั่ง divide ซึ่งเป็นคำสั่งที่มีมากับโปรแกรม Google SketchUp อยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้จะคลิกขวาที่เส้นเลือกไปที่ divide วิธีการแบ่งเส้นด้วยคำสั่ง divide นะครับ เราจะเลื่อนเมาส์ซ้ายขวานะหรือพิมพ์ตัวเลขลงไปนะตรงในส่วนของ measurement เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น segment นะครับ เราจะพิมพ์ตัวเลขลงไปอย่างเช่นถ้าเราต้องการแบ่งเส้นออกเป็น สิบ ส่วน เราก็จะพิมพ์เลข สิบ ลงไป เคาะ enter เส้นจะถูกแบ่งออกเป็น สิบ ส่วนด้วยกัน ตรงนี้เส้นที่ถูกแบ่งเนี่ยจะถูกแบ่งจริงๆนะนี่คือการแบ่งเส้นออกเป็นส่วนๆ ทีนี้มาดูในส่วนของเครื่องมือ Divide Edge กันบ้าง ตรงนี้คลิกที่เครื่องมือ Divide Edge นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ผมจะกำหนดค่ามาตรฐานของมันอยู่ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Divide Edge นำเมาส์มาคลิกที่เส้น จากนั้นถ้าเราคลิกไปที่เส้นจะเห็นว่าเส้นเนี่ยมันจะถูกเลือกทั้งหมดนะครับ ก็คือมันยังเป็นเส้นเดียวอยู่ จะโมฟขึ้นไปให้ดูนะเส้นก็จะเป็นเส้นเดียวนะครับ แต่มันจะสร้างในส่วนของจุดมาร์กเนี่ยออกเป็นส่วนๆ เอาล่ะทีนี้ผมจะทำการโคลนเส้น ออกไปอีกสักหกเส้น เอาสักห้าเส้นนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการทำงานด้วยเครื่องมือ Divide Edge โดยเราจะสามารถ ทำงานได้ด้วยกันสองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือ คลิกที่เครื่องมือ Divide Edge จากนั้นกำหนดค่าตามต้องการนะฮะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Divide Edge แล้วก็นำเมาส์มาคลิกที่เส้นนะเส้นที่ต้องการแบ่ง คลิกที่เส้นที่ต้องการแบ่งนะครับมันก็จะสร้างจุดมาร์คขึ้นมานะแบ่งเส้นออกเป็นส่วนๆส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือวิธีการคลิกเลือกที่เส้นที่ต้องการจะแบ่งนะฮะ ใช้วิธีลากเลือกก็ได้นะครับจะเป็นเส้นเดียวหรือหลายเส้นก็ได้ นะครับจากนั้น คลิกเมาส์ไปที่เครื่องมือ Divide Edge กำหนดค่าต่างๆแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Divide Edge นะครับมันก็จะทำการ สร้างจุดมาร์คขึ้นมาบนเส้นนะฮะ เอาล่ะทีนี้มาดูในส่วนของ ตัวเลือก ของเครื่องมือ Divide Edge กันบ้างนะครับ ในส่วนของหน้าต่าง Divide Edge เนี่ยในส่วนของการกำหนดค่ามันจะมี หัวข้อหลักๆอยู่สามหัวข้อนะครับก็คือในส่วนของ number of segment นะฮะตรงนี้จะใช้วิธีการ แบ่งแบบกำหนดค่าลงไปนะครับก็คือถ้าเราต้องการแบ่งเส้นออกเป็นสิบส่วนเราก็พิมพ์ เลขสิบลงไปนะครับหรือถ้าต้องการแบ่งออกเป็นห้าส่วนเราก็พิมพ์เลขห้าลงไป นะฮะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นการกำหนดในลักษณะ แบ่งออกเป็นส่วนๆโดยแต่ละส่วนจะมีความยาวตามที่เรากำหนดนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นลักษณะการแบ่ง เส้นออกเป็นส่วนๆเท่ากัน นะฮะโดยแต่ละส่วนจะมีความยาวไม่เกินที่เรากำหนด นะครับทีนี้มาดูที่ตัวแรกนี้ก่อนนะครับในส่วนของ number of segment นะฮะในตัวเลือก place point at both end ตรงนี้ กรณีนี้นะครับถ้าเราต้องการแบ่งเส้นนะฮะ โดยเส้นเนี้ยที่ผมสร้างเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่สองเมตร นะฮะถ้าเราต้องการแบ่งออกเป็นห้าส่วน ลักษณะนี้จะนำความยาวของเส้นมาหารด้วยจำนวนที่เรากำหนด นะครับ เวลาแบ่งไปแล้วนะฮะ เราก็จะได้เส้นที่มีความยาวอยู่ที่ สี่ร้อยมิลลิเมตร นะครับหรือสี่สิบเซน นะครับโดย มันจะมีจุดนะครับจุด mark เนี่ยอยู่ที่ ปลายเส้นทั้งสองทั้งสองด้านนะครับ ตรงนี้คลิกเมาส์ เราจะได้ ส่วนของเส้นนะฮะส่วนของจุด mark เนี่ยที่แบ่งระยะเส้นออกเป็นส่วนๆนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับโดยความยาวของเส้นเนี่ย ที่เราสร้างเนี่ยจะเป็น สองพัน มิลลิเมตรนะครับหรือ สอง เมตรนั่นเอง เอาละมาดูตัวเลือกถัดไปนะครับ ตัวเลือกนี้ place point at middle of each segment ตัวนี้ก็จะใช้ลักษณะการนำ เส้นนะครับความยาวของเส้นเนี่ยมาหารด้วยจำนวนที่เรากำหนดเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของจุด mark เริ่มต้นนะครับมันจะวางไว้ที่จุดกึ่งกลางของเส้นนะครับ จากนั้น ในส่วนของเอ่อเส้นที่ทำการหารกันแล้วเนี่ยความยาวของเส้นมาหารด้วยห้าเนี่ยมันจะได้เท่ากับสี่ร้อยนะครับมันก็จะแบ่งออกไปทางด้านซ้ายเนี่ยสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับทางด้านนี้สี่ร้อยมิลลิเมตรนะแบ่งออกไปทีละสี่ร้อยนะครับตรงนี้เหลือเศษนะครับเศษตรงนี้ นะครับกับเศษตรงนี้รวมกันแล้วก็จะได้สี่ร้อยมิลลิเมตรนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ ทำการลากในส่วนของเส้นไก่นะมาที่จุดกึ่งกลาง เอาละแล้วผมก็จะแบ่งนะครับในส่วนของเส้นในลักษณะของ place point at middle of each segment นะฮะคลิกปุ่ม divide edge นำเมาส์มาคลิกที่เส้นนะฮะจะเห็นว่ามันจะสร้างในส่วนของ จุด mark ที่กึ่งกลางนะครับอย่างที่ผม อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เส้นนี้ก็จะมีระยะ สี่ร้อยนะฮะ สี่ร้อย และนี่ก็คือ สี่ร้อย นะครับตรงนี้ก็เป็น สองร้อย นะครับในลักษณะนี้จะได้ส่วนออกเป็นหกส่วนนะครับโดย ส่วนนี้ก็คือ สี่ร้อย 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 เป็นสี่ส่วนนะครับส่วนตรงนี้ก็คืออีกสองส่วนนะครับถ้ารวมกันเนี่ยมันจะได้สี่ร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะฮะ ในส่วนของ fix distance for each segment นะฮะตรงนี้เราจะกำหนด ระยะนะฮะหรือความยาวเนี่ยแต่ละส่วนลงไป นะครับโดย ตัวเลือกแรกนะครับ setting out from middle point นะครับตรงนี้ในกรณีนี้นะครับคือเส้นเนี่ยมันมีความยาวอยู่ที่ สอง เมตรนะฮะ แล้วเรากำหนดไปสมมุติเรากำหนดไปที่สามร้อยมิลลิเมตรเนี่ย มันจะเริ่มนะฮะ เริ่มแบ่งเส้นเนี่ยจาก จุดกึ่งกลางของเส้นออกไปทางด้านซ้ายและขวา นะครับทีละสามร้อย สามร้อยนะฮะเหลือเศษเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้ก็คลิกนะฮะก็ จะ ใช้เครื่องมือ dimension นะครับ ลากขึ้นมานะฮะจะเห็นว่าระยะเนี่ยมันจะเป็น สามร้อย นะครับ แล้วก็เป็น สามร้อย สามร้อย ไป ตรงนี้ก็จะเหลือเศษเป็น ข้างละ หนึ่งร้อย เอาล่ะ มาดูที่ตัวถัดไปนะครับ ในส่วนของ setting out from middle นะฮะ ซึ่งในส่วนของวงเล็บเนี่ยจะเป็น space from middle point นะครับ ก็จะเป็น แบ่งส่วนออกเป็นส่วนๆนะครับ ส่วนละ สามร้อยมิลลิเมตรเช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเอา ในส่วนของเจ้า สามร้อยมิลลิเมตรเนี่ยมาไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็แบ่งในส่วนของ สามร้อยมิลลิเมตรเนี่ยออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร จากนั้นเอาจุด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเนี่ย ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของระยะที่เรากำหนดเนี่ยมาวางไว้ที่จุดกึ่งกลางของเส้น นะครับ จากนั้น จากนี่ถึงนี่ สามร้อยมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มันก็จะค่อยๆแบ่งออกไปทีละ สามร้อย สามร้อย เช่นเดียวกันนะฮะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ นี่คือ สามร้อยมิลลิเมตร นะครับ สามร้อย ที่เหลือก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ นะฮะ ในส่วนของ ด้านปลายเส้นทั้งสองข้าง ต่อไปนะครับในส่วนของ setting out from start point ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ แบ่งเส้นออกเป็นส่วนๆตาม ระยะหรือความยาวที่เรากำหนดเนี่ยนะครับ โดยมันจะเริ่มทิศทางจากจุดเริ่มต้นของเส้นนะครับ ไปที่จุดปลายเส้น นะตรงนี้ผมจะ คลิกตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันจะสร้างจากนี่มานี่ สามร้อยมิลลิเมตร นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เหลือเศษเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้จะเหลือเศษ ด้านปลายเส้น สองร้อยมิลลิเมตรนะฮะ ตรงนี้ผมจะสร้างเส้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้น นะครับ ความยาวเท่ากันฮะ สองเมตร แล้วก็จะใช้ในส่วนของคำสั่งเดิมเมื่อกี้นะครับ ก็คือในส่วนของ setting out from start point นะฮะ divide คลิกเมาส์ ทีนี้จะเห็นว่าในส่วนด้านนี้ มันไม่เท่ากับอันนี้ เนื่องจากว่า เส้นเนี้ยเราสร้างนะครับ จุดเริ่มต้นของเส้นที่เราวาดนี่คือจุดนี้ และนี่คือจุดสิ้นสุดของเส้น เพราะฉะนั้นเวลามันวัดระยะมา มันจะเริ่มนับจากตรงนี้มา สามร้อย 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 นะเหลือเศษเท่าไหร่ก็ ตรงนี้ก็คือ สองร้อยมิลลิเมตรนะครับ และสุดท้ายนะครับ ในส่วนของ evenly divide uh, each segment does not exceed นะครับ ตัวนี้จะ ทำการแบ่งเส้นออกเป็นส่วนๆเท่าๆกันนะครับ โดยแต่ละส่วนจะมีความยาว ไม่เกินที่กำหนดไว้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้กำหนดไว้ที่ สามร้อยมิลลิเมตรนะครับ มันจะเอาเส้นเนี่ยมาหารคำนวณนะครับ แล้วก็คำนวณแบ่งเส้นออกเป็นส่วนๆ ไม่ให้เกิน สามร้อยมิลลิเมตรนะฮะ ตรงนี้เมื่อคลิกที่เส้นแล้วนะครับ เราจะได้เส้นที่มีความยาว นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะฮะ ตรงนี้ผมยังไม่ได้เลือกอันนี้นะครับ เลือกไปก่อน Divide Edge เราจะได้เส้นที่มีความยาวอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า นะครับ ซึ่งจะเท่ากันทั้งหมด ผมสร้างเส้นขึ้นมาอีกเส้นนะฮะ ความยาวเท่ากัน ใช้คำสั่งเดิมนะครับ ตรงนี้ในส่วนของเส้นเนี่ยมีความยาว สอง เมตรนะครับ ถ้าเรากำหนดไป ให้ระยะไม่เกิน สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย มิลลิเมตร นะครับ ตรงนี้เราจะได้เส้นที่ถูกแบ่งออกเป็น ห้า ส่วน ซึ่งมีความยาว สี่ร้อย มิลลิเมตรพอดีนะครับ เพราะมันเอาไปหารได้ลงตัวพอดี นะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของวิธีการใช้งานเครื่องมือ Divide Edge นะครับ และการกำหนดค่าต่างๆ ทีนี้มาดูปัญหากันบ้างนะฮะ คือเจ้าเครื่องมือ Divide Edge เนี่ย มันสามารถที่จะแบ่งเส้นได้ แบ่งเส้นออกเป็นส่วนๆได้ทั้งเส้นตรงนะครับ เส้นโค้ง นะฮะ ในส่วนของสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนี่มันก็คือเส้นตรงสี่เส้น นะครับ คือเส้นตรงสี่เส้นเนี่ย มาบรรจบกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ในส่วนของเส้นวงกลม นะวงกลมเนี่ยเวลาคลิกเนี่ยมันจะเป็นเส้นเดียวนะครับ ซึ่งลักษณะเหมือนกับเส้นโค้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของโพลีกอน นะครับโพลีกอนก็เช่นเดียวกัน ก็คือกลุ่มนี้จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่คือกลุ่มหนึ่ง นะครับ ในส่วนที่มีปัญหานะฮะจะมีปัญหาในส่วนของกลุ่มพวกนี้นะครับ ซึ่งผมจะแนะนำให้ดูในส่วนของ เส้นโค้ง ผมจะคัดลอกเส้นออกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของวิธีการใช้งานนะฮะ ก็จะคลิกไปที่เครื่องมือนะครับกำหนดค่าตรงนี้ผมจะกำหนดค่าไปสัก สิบ แล้วกันนะฮะ เป็น place point at both end นะแล้วก็คลิกเมาส์ ส่วนเส้นนี้นะครับ ผมจะใช้วิธีการคลิกเลือกที่เส้นก่อนนะครับ แล้วไปคลิกเลือกที่เครื่องมือ Divide Edge นะฮะกำหนดค่าเช่นเดิมนะฮะ ดูแล้วนะครับ มันก็สร้างจุด mark ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ทีนี้ผมจะลบในส่วนของเส้นโค้งออกไปนะฮะ ตรงนี้ก็จะเหลือในส่วนของจุด mark นะครับ ซึ่งก็ยังมองไม่เห็นปัญหานะฮะ ทีนี้ผมจะทำการลบเส้นนี้ไปดูนะฮะ จุด mark เราเนี้ยลบไปให้เห็นนะครับ ลบออกไป จะเห็นว่าเนี่ยจุด mark เนี่ยมันจะหายไปเลย แต่ในส่วนของจุด mark ทางด้านนี้นะครับ เวลาเราลบไปเนี่ยนะครับ มันจะไม่หายไป ก็คือมันจะมีจุด mark ซ้อนทับกันอยู่ สิบสอง ชุดด้วยกันนะครับ ที่มี สิบสอง ชุดด้วยกันเพราะอะไร ตรงนี้เพราะว่าในส่วนของเอ่อจำนวนไซส์ของเส้นโค้งเนี่ยมันมีอยู่ สิบสอง ด้านนะครับ เวลาเราสร้างขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เราใช้วิธีคลิกเมาส์เนี่ย ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหานะครับ หรืออาจจะเป็นบั๊กของปลั๊กอินก็ได้นะครับ เวลาเราคลิกไปที่เครื่องมือเนี่ย แล้วเราใช้คำสั่ง divide edge นะฮะ มันจะสร้างในส่วนของจุด mark เนี่ยขึ้นมาซ้อนทับกันอยู่ สิบสอง ชุดนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาในการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะใช้งานเครื่องมือ divide edge กับเส้นโค้งนะฮะ หรือวงกลมหรือโพลีกอนเนี่ยนะครับ ให้ใช้วิธีคลิกที่เครื่องมือก่อนนะครับ แล้วค่อยมาคลิกที่เส้นนะฮะ แต่ถ้าคลิกที่เส้นก่อนนะครับ มันจะเกิดปัญหาอย่างที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น technic เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการใช้งานเครื่องมือ Divide Edge นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้สาระกันไปนะครับสำหรับวันนี้ และก็พบกับผมได้ใหม่นะครับ เป็นประจำนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงจะลำลานะครับ สวัสดีครับ